สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับกระแสในส่วนของครีมกันแดดที่เป็นแบบสเปรย์เนี่ยมาแรงมากๆเลยก็เลยมีคำขอหนึ่งคำขอนะครับผมบอกว่าอยากจะให้รีวิวแล้วก็แนะนำในส่วนของสเปรย์กันแดดสักหนึ่งยี่ห้อดีๆให้หน่อยได้ไหมว่าเขาดีอย่างไรแล้วก็ใช้งานกันอย่างไรยังไงกันบ้างครับซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของครีมกันแดดที่ใช้ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เนี่ยก็มีคุณสมบัติเด่นๆแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีจุดประสงค์เหมือนกันนะก็คือการปกป้องผิวเพื่อนะครับสะท้อนรังสี ยู วี หรือว่าดูดซับรังสี ยู วี ไม่ให้มาทำร้ายผิวของเรากันนั่นเองก็จะมีทั้งในรูปแบบของครีมหรือว่าโลชั่นรวมไปถึงในส่วนของแบบสเปรย์นะครับแค่ฉีดฉีดฉีดพ่นพ่นพ่นพกพาง่ายสะดวกสบายมาให้กับหลายๆคนได้เลือกใช้กันด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรมันก็แตกต่างกันในเรื่องของวิธีการใช้แค่นั้นแหละนะครับแต่จุดประสงค์ก็เดียวกันก็คือช่วยปกป้องแสงแดดให้กับเรานั่นเองเลือกใช้ตามความชอบได้เลยหลายคนอาจจะชอบทาหลายคนอาจจะชอบโบกหลายคนอาจจะชอบฉีดก็เป็นไปได้หนึ่งตัวที่เอามาแนะนำรีวิวให้กันวันนี้ใช้ดีแล้วก็อยากจะบอกต่อนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ka ตัวนี้นั่นเองนี่คือในส่วนของ ka uv Extreme Protection Spray Exora Protection ครับที่สามารถที่จะปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง และก็ ยู วี บี นะครับด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวก Cover all ยู วี Range นะครับด้วย ยู วี Guard Broad Spectrum Speedy Dry Spray ก็คือว่าสเปรย์ที่แห้งเร็วนะครับแล้วก็อย่าง Water Resistant นั่นคือกันน้ำกันเหงื่อให้กับเราได้อีกด้วย ด้วยส่วนผสมของสองอย่างนั่นก็คือ Sunflower Oil นะครับน้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวัน แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามิน E เพื่อดูแลผิวของเรากันด้วยนั่นเอง ka uv Extreme Protection Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะครับ สเปรย์กันแดดสำหรับผิวหน้าและก็ผิวกาย ให้การปกป้องเต็มสุดขีดเบาสบายไม่เหนียวเหนอะหนะต้านทานทุกอณูผิว ป้องกันรังสี ยู วี ที่มาทำร้ายลึกถึง ดี เอ็น เอ เหมาะกับทุกกิจกรรม พร้อมเผชิญแสงแดดจัดได้ตลอดทั้งวันครับในส่วนของวิธีการใช้ก็จะมีสองแบบนะครับหนึ่งก็คือการสเปรย์ลงบนผิวโดยตรงไม่ว่าจะเป็นผิวกายหรือผิวหน้านะครับแค่เพียงเขย่านะครับในส่วนของขวดสเปรย์เนี่ยห้าวินาทีนะครับก่อนที่จะฉีดสเปรย์ข้างในเขาจะมีลูกกลิ้งอยู่ให้เราได้เขย่าเพื่อให้ข้างในนะครับในส่วนของส่วนผสมครีมกันแดดอะไรต่างๆได้เข้ากันได้ดีก่อนที่เราจะสเปรย์หรือว่าฉีดลงบนผิวของเราเขย่าสักประมาณห้าวินาที แล้วก็สามารถที่จะสเปรย์ลงบนผิวหน้าของเราได้เลย ห่างจากหน้าของเราสักประมาณ หกถึงแปด นิ้วแล้วก็ค่อยสเปรย์แบบนี้ ให้ทั่วใบหน้าลำคอ แล้วก็ลำคอด้านหลัง รวมถึงผิวกาย ก็จะเหมือนสเปรย์ทั่วไป มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ให้ความรู้สึกเบาสบายและก็เย็นสดชื่นมากๆเลยเวลาที่เราสเปรย์ลงบนผิวของเรา ส่วนวิธีที่สองก็คือ สเปรย์ลงบนฝ่ามือ แล้วก็มาลูบที่ใบหน้าของเรา แต่ต่อตระกูลมีความรู้สึกว่าการสเปรย์ลงบนผิวโดยตรงห่างสักประมาณ หกถึงแปด นิ้วเนี่ยจะช่วยให้มันครอบคลุมและก็ทั่วใบหน้าได้มากกว่านะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดวิธีไหน แต่ว่าต่อตระกูลจะแนะนำในส่วนของการสเปรย์นะครับ ห่างจากหน้าแล้วก็ผิวกาย หกถึงแปด นิ้วให้ทั่วใบหน้าจะเป็นการดีแล้วก็ครอบคลุมทั่วทุกอนูผิวของใบหน้าของเราได้มากกว่านั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของข้อดีนะครับผมของเจ้าสเปรย์ตัวนี้ก็คือพกพาง่ายใช้ง่ายสะดวกนะครับ สามารถใช้ได้ทุกวันไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ยังกันน้ำแถมพาราเบนฟรีกันอีกด้วย แต่นิดนึงที่ต้องระวังก็คือว่าการพกพาสเปรย์แบบนี้เนี่ยนะครับไปไหนมาไหน ก็อาจจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงโดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆแล้วก็เอาสิ่งของอะไรต่างๆไว้ในรถครับอะไรที่จะต้องเจอกับความร้อนมากๆการพกพาสเปรย์เอาไว้ในรถที่มีแสงแดดจัดตลอดเวลาก็จะเป็นอะไรที่จะต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะระวังอันตรายจากเรื่องเหล่านี้นะครับผมก็ระมัดระวังอาจจะใส่ที่กระโปรงหลังรถแทนที่จะเอาไว้ด้านหน้ารถก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยปกป้องเจ้าขวดสเปรย์ตัวนี้จากแสงแดดจัดๆแล้วก็ความร้อนภายในรถของเราได้เป็นอย่างดีกันด้วยนั่นเองครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงแต่ถ้าใครคิดว่าการใช้สเปรย์อาจจะไม่เหมาะกับเราในส่วนของการพกพาหรือว่ากิจวัตรประจำวันก็อาจจะเลือกแบบทาที่พกพาไปทาได้สะดวกสบายดีเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกไปหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบการทาอะไรที่มันเหนียวมากๆไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายหรือแม้กระทั่งหลายคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไม่อยากจะใช้ครีมกันแดดเนี่ยมาทาทับให้ต้องแต่งหน้าใหม่ให้หน้าเลอะหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดพ่นทับไปเลยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก็แล้วกันนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียของการใช้สเปรย์ตัวนี้ข้อชอบแล้วก็ไม่ชอบหรือว่าต้องกังวลของมันนั้นมีอะไรยังไงบ้าง หนึ่งเลยที่เรียกว่าดีก็คือว่ามันไม่เหนียว มันไม่ต้องมาทาให้เหนียวปื้ดตามร่างกายนะครับผมเราก็สามารถจะพกพาไปฉีดสเปรย์ได้เป็นอะไรที่สะดวกสบายนั่นเอง แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างที่บอกก็คือว่าการพกพาสเปรย์ไว้ในที่ที่มีความร้อนมากๆอย่างในรถเนี่ยก็เป็นอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นควรจะเก็บไว้หลังรถ หรือว่าใส่กระเป๋าหรือว่าเอาไว้ในที่ที่อุณหภูมิไม่สูง จะเป็นการดีเพื่อเป็นการปกป้องอันตรายจากขวดสเปรย์นั่นเองครับส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพการปกป้องแสงแดดก็ถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เราก็ยังมีในส่วนของส่วนผสมที่ช่วยดูแลผิวด้วยนั่นก็คือ Sunflower Oil ที่ช่วยคืนความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมกับวิตามิน อี ที่เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิว สอง เท่า สอง double กันเลยทีเดียว ก็ถือว่าโอเคมากๆในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวส่วนความชอบหรือไม่ชอบในการเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลกันนะครับ สำหรับต่อรกุลเองแล้วเนี่ยจะใช้ในส่วนของสเปรย์แบบนี้ในกรณีที่ต้องการความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการที่จะต้องออกไปเผชิญแสงแดดก็จะพกแบบสเปรย์แบบนี้ไปแล้วก็ยังไม่วายจะต้องพกแบบครีมไปด้วยเพื่อการปกป้องที่มั่นใจเพราะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกกับแสงแดดเพราะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเคยเป็นฝ้าบริเวณโหนกแก้มเนื่องจากว่าไม่ดูแลตัวเองไม่เคยทาครีมกันแดดเลยแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เป็นเด็กที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนทุกวันเพราะฉะนั้นต้องจะเจอกับแสงแดดจัดๆเป็นเวลานานก็เลยทำให้เกิดฝ้าบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ซึ่งก็เข็ดมากเลยก็เลยไปศึกษาค้นหาข้อมูลว่าวิธีไหนที่จะปกป้องการฝ้าได้บ้างการผิวไหม้ได้บ้างก็นี่เลยก็คือการปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดหรือสเปรย์กันแดดกันนั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้ามาคุยกันหน่อยก็แล้วกันครับว่าใครชอบในส่วนของสเปรย์กันแดดหรือไม่หรือว่าไม่ชอบเพราะอะไรใครชอบแบบครีมมากกว่าก็สามารถมาคุยกันหรือใครเคยใช้ ka ตัวนี้ชอบไม่ชอบอะไรหรือว่าประทับใจอะไรบ้างก็เข้ามาคุยกันครับส่วนใครมีคำถามเข้ามาถามได้ใครอยากจะ request อะไรก็เข้ามาถามได้นะครับเดี๋ยวต่อระคุณจะมาทยอยตอบคำถามให้หรือว่าทยอยทำคลิปตามสิ่งที่คุณต้องการให้ได้ติดตามกันต่อไปส่วนวันนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ